เรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามเรื่องหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงๆในบ้านเมืองของเราแม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังพอมีให้หลงเหลือเค้าโครงแบบนั้นให้เห็น อาชญนิยายเรื่องจริงเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมแห่งสงครามคือ ทหารสละชีพเพื่อชาติส่วนคนเห็นแก่ตัวสละชาติเพื่อชีพ สิงห์ทะเลทรายเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่สิบแปด ค่ำแล้วกับเหตุการณ์ภายในบ้านของเสี่ยบรรเจิดบนเนื้อที่กว่าห้าไร่รั้วคอนกรีตสูงเจ็ดแผ่นอิฐบล็อกไม่มีทางที่สายตาคนภายนอกจะมองฝ่าเข้าไปได้ผู้คนคึกคักซึ่งล้วนแต่เป็นคนในชายฉกรรจ์หลายๆคนเดินไปเดินมาท่าทางเหมือนคนอารมณ์หงุดหงิดมองหน้ากันเองแต่ไม่มีใครเอ่ยคำพูดอะไรแก่กันต่างกับอีกกลุ่มหนึ่งราวสิบคนกำลังล้อมวงอยู่ใต้โคนมะม่วงใหญ่โจ้เล่ากันอย่างเพลิดเพลินเสียงเพลงหมอลำเสียงปรบมือตีจานเคาะแก้วดังระเบงเมื่อความเมาได้ที่ทันใดนั้นอาการต่างๆของคนสองกลุ่มก็เปลี่ยนแปลงรถวันโวเจ็ดหกศูนย์ จี แอล อี Turbo สีดำสนิทแล่นผ่านประตูบ้านเข้ามาพร้อมด้วยรถปิกอัพกระบะสองคันบนรถมีคนนั่งอยู่คันละสิบคนเห็นจะได้รู้ทันทีว่านั่นคือรถของเสี่ยบรรเจิดกับลูกน้องคุ้มกัน เฮ้ยเสี่ยมาแล้ว คนในบ้านออกมาชักแถวรอที่เชิงบันไดในขณะที่กลุ่มคนเมาลดความดังของเสียงลงบางคนหลบหน้าตัวเองออกไปทำเป็นว่าข้าไม่ได้กินเหล้าด้วยทำนองนั้น เสี่ยบรรเจิดในเครื่องแต่งกายชุดสากลสีเข้มติดแถบไว้ทุกสีดำก้าวขาลงจากรถเหลียวมองปิกอัพสองคันหายเข้าไปในโรงจอดแล้วหันมาพูดกับกลุ่มคนที่เชิงบันได ไอ้วอนมาส่งข่าวเรื่องรถสิงห์ทะเลทรายหรือยังยังเลยครับเสี่ยแล้วพวกมึงรู้หรือเปล่ามันย้ายไปที่อื่นแล้วหรือว่ายังอยู่ที่เดิมไม่รู้เลยครับเสี่ยเออให้มันได้อย่างนี้สิวะกูเลือกออกตลอนตลอนทั้งวันต้องหาเรื่องทำบุญเอาหน้าเพื่อไม่มีใครเห็นไส้เห็นพุงพวกมึงแต่พวกมึงกลับมุดหัวอยู่แต่ในบ้านเอ้าแล้วเสี่ยจะให้ผมทำยังไงล่ะครับไปสั่งไอ้ม้วนไอ้เส่งเอารถปิกอัพออกไปหาข่าวสิวะว่าสิงห์ทะเลทรายกับชาวบ้านทสปชนั่นน่ะมันอยู่ตรงไหนกันบ้างมันอยู่ยังไงมีคนมากน้อยแค่ไหนนี่ก็ใกล้ถึงวันนัดส่งของให้สหายแล้วนะมึงเสี่ยครับอะไรของมึงอีกไอ้แหยงอยู่ด้วยกันแค่นี้เรียกอยู่ได้เออเอออ่า ท่านสหายเดืองนำหว่าอ่ามารอนานแล้วครับ มาแล้วเหรอนั่นไงกูพูดผิดซะที่ไหนมาแล้วอยู่ที่ไหนวะคอยอยู่ในห้องรับแขกครับเสี่ย รู้ว่าเป็นคนคุ้นเคยกันแบบขาเก่าขาแก่ด้วยธุรกิจตามเวลานัดเสี่ยบรรเจิดจึงไม่รีบร้อนยืนมองกระทั่งรถปิกอัพสองคันกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ติดมากับรถแล่นออกประตูบ้านไปอารมณ์ร้อนระอุอยู่ภายในเสี่ยซัดกำปั้นลงบนฝ่ามือตัวเองเสียงดังเชียแล้วผุนพลันเดินเข้าบ้านด้วยใบหน้าบอกบุญไม่รับ สวัสดีครับเสี่ย มีใครทำอะไรให้ขัดใจเหรอครับ เห็นหน้าไม่สบายเอาซะเลย ก็คงทำนองนั้นแหละสหาย ไอ้ห่า มันขัดขวางผลประโยชน์ของผมแท้ๆ ผมยังต้องช่วยออกเงินทำศพให้มันอีก ศพใครครับเสี่ย แล้วว่ามันขัดผลประโยชน์อะไรยังไงผมไม่เข้าใจ ไอ้พวกชาวบ้านกลุ่มทสปชบ้าบอคอแตกอะไรนั่นน่ะสิปะทะกับกลุ่มสหายเวียดนามที่บริเวณหลักเขตสามสิบโดนปืนใหญ่สหายเราถล่มตายไปสองบาดเจ็บอีกสี่ผมก็เลยต้องทำบุญเอาหน้าช่วยงานศพไปรายละ ห้าพัน แถมคนเจ็บอีกรายละ สองพัน ผมเนี่ยจะบ้าตาย แล้วที่สหายว่าเขาขัดผลประโยชน์นั่นล่ะเรื่องราวเป็นไงสหายก็จะอะไรซะอีกเล่าสหายไอ้พื้นที่ที่พวกมันเข้าไปนั่นน่ะเป็นพื้นที่ที่เราสงวนไว้สำหรับทำงานโดยเฉพาะของพวกเรานะสิสหายสงวนยังไงหรือสหายทำไมต้องสงวนด้วยก็ธุรกิจของเราไม่ได้ทำกันบ่อยๆทุกวันทุกวันไม่ใช่เหรอนานเป็นอาทิตย์ถึงจะว่างสักครั้งหนึ่งนั่นมันธุรกิจส่วนตัวของผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานระหว่างสหายกับผมหรอกเอาเถอะว่างานของสหายมาเลยดีกว่าวันนี้มีอะไรถึงต้องมาหาผมด้วยตัวเองอย่างเงี้ย เสี่ยบรรเจิดตัดบทเพราะธุรกิจเรื่องลักลอบตัดไม้นั้นสหายเดืองนำหว่าไม่รู้เรื่องด้วยนอกจากสหายเวียดนามบางกลุ่มบางคนในเขตเขมรโน้นเท่านั้น ทั้งสองทรชนขยับขยายท่านั่งตัวเองใหม่แล้วเริ่มเจรจาความ มีสิเสี่ยผมมีงานด่วนจากหน่วยเหนือเกี่ยวกับสินค้าจำเป็นที่เคยส่งสองอาทิตย์ต่อครั้งนั่นน่ะช่วงหน้าแล้งเนี่ยอยากจะขอไปอาทิตย์ละครั้งแล้วก็แต่ละครั้งให้เพิ่มยอดขึ้นอีกเท่าตัวหมายความว่าเสี่ยสามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองมากขึ้นถึงสองเท่าตัวไม่รู้ว่าเสี่ยจะทำได้หรือเปล่าส่งสินค้าสองคันรถต่อเที่ยวอืมได้ถ้าสหายจัดการเรื่องสั่งสินค้ามาสต็อกไว้ในโกดังของสหายได้นะเรื่องนั้นนะเสี่ยตัดปัญหาไปได้เลยผมจะเตรียมสินค้าทุกอย่างตามใบสั่งของหน่วยเหนือบรรทุกรถให้เรียบร้อยเสี่ยแค่ทำหน้าที่เอารถสินค้าจากอรัญญประเทศมาส่งให้ถึงมือผู้รับโดยปลอดภัยเท่านั้นแล้วเรื่องด่านตรวจกับการควบคุมปริมาณสินค้าเข้ามาอรัญญประเทศล่ะหน้าแล้งทุกปีเขามักจะเข้มงวดเสมอไม่ใช่เหรอสหายเตรียมแก้ปัญหายังไงเรื่องนี้เสี่ยไม่ต้องห่วงผมใช้เงินปิดตาปิดปากเจ้าหน้าที่ด่านทุกด่านหมดแล้วการนำสินค้าจากกรุงเทพเข้ามาผมจะใช้รถเล็กหลายคันแล้วก็ใช้ชื่อคนสั่งซื้อหลายคนไม่ให้ซ้ำกันวิธีการแบบนี้จะทำให้สินค้าไม่มากองอยู่บนชื่อคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ก็จะไม่สงสัยเอ้าแล้วสหายไปเอารายชื่อคนสั่งสินค้ามาจากไหนก็เอาชาวบ้านที่มาสั่งสินค้าจากร้านผมนะสิผมใช้ชื่อเขาเป็นคนสั่งสินค้าซะเองโดยบอกว่าเราถูกจำกัดยอดสั่งสินค้าจะทำให้สินค้าขาดตลาดเพราะต้องส่งให้กับลูกค้ามากในขณะเดียวกันเราก็ลดราคาขายส่งให้กับเขาลงไปนิดหน่อยทำให้เขาได้กำไรเพิ่มขึ้นแค่นี้สินค้าก็ผ่านด่านตรวจได้แล้ว ดีดีพ่อค้าร้านค้าย่อยตามหมู่บ้านแต่ละเจ้าแต่ละร้านอยู่กันคนละที่ยืมมือมันหลายๆคนแล้วก็ไม่ให้มันรู้กันถ้าใครไม่ยอมสหายก็ไม่ต้องขายส่งสินค้าให้มันแบบนี้เรียกมัดมือชกสบายเลยทำไงได้ละเสี่ยถึงคราวจำเป็นต้องทำแล้วนี่บัญชีหางว่าวผู้สั่งสินค้าเข้ามาในอรัญญประเทศนั่นน่ะไม่มีชื่อผมอยู่เลยถึงมีก็น้อยมากเพราะผมอยู่ในฐานะผู้รับจ้างขนส่งสินค้าไม่ใช่เจ้าของสินค้าจริงไหมเสี่ยเสี่ยพูดอย่างกับคิดจะแย่งอาชีพของผมอย่างนั้นแหละไม่หรอกสหายเราแบ่งกันทำมาหากินดีกว่าสหายเป็นคนสั่งสินค้าผมรับจ้างขนส่งถึงยังไงถ้าไม่มีสหายเป็นสะพานไปหาสหายเวียดนามในเขมรผมก็คงไม่มีโอกาสค้าขายจริงไหม ผมมาต้องขอขอบคุณเสี่ยมากนะที่ร่วมงานนี้กับผมอย่างจริงใจถ้าเราสองคนมีความซื่อสัตย์ต่อกันผมรับรองเลยว่ากว่าสงครามเขมรจะสงบนะคงร่ำรวยตั้งตัวกันได้นั่นแหละขอให้จริงเถอะสหายทุกวันเนี่ยผมเองต้องเลี้ยงคนในบ้านจำนวนไม่น้อยเลยหามาได้เท่าไหร่ก็ใส่ปากใส่ท้องพวกมันจนหมดไม่เคยเหลือเก็บได้สักทีว่าแต่สินค้างวดนี้รายการเพิ่มเติมมีอะไรบ้างสหายความจริงก็ไม่น่าจะเรียกรายการเพิ่มเติมอะไรหรอกนะเสี่ยเพราะสินค้าทั้งหมดเป็นสินค้าตัวเดิมเพียงแต่จำนวนเท่านั้นที่เพิ่มขึ้นจากหนึ่งคันรถเป็นสามคันรถโอ้โหสหายรถตั้งสามคันไม่ไปกันเป็นขบวนยาวเลยเหรอแค่สามคันคงไม่เกินความสามารถของเสี่ยหรอกมั้งคนของเสี่ยมีตั้งเยอะแยะนี่ครับถึงงั้นก็เถอะสหายคนมากแค่ไหนก็คงไม่มีประโยชน์เพราะขบวนยาวๆรถหลายคันมันก็ต้องเป็นเป้าสายตาวิ่งไปไหนทีก็มีแต่คนสนใจก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยในเมื่อทั่วตาพระยาถึงวัฒนานครก็มีแต่คนของเสี่ยทั้งนั้นไม่ใช่เหรอแม้แต่เจ้าหน้าที่สหประชาชาติตามศูนย์อพยพเสี่ยก็ครอบจนอยู่มือหมดแล้วไม่ใช่เหรอใช่ข้อนี้สหายก็พูดถูกแต่งานครั้งนี้มันหมายถึงต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายสำหรับพวกเขาด้วยสิสินค้าแค่รถบรรทุกคันเดียวแล้วยังพอหลบสายตาตีกินได้บ้างแต่ถ้าสามคันนะเห็นทีหลบไม่พ้นแน่ผมบอกตรงๆว่าหนักใจ หมายความว่าเสี่ยต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มใช่ไหม ไม่ใช่ว่าผมต้องการเพิ่มอะไรหรอกนะสหายแต่คนที่ต้องลงไปทำงานกับมือนั่นต่างหากที่เขาต้องการสหายอย่าลืมว่าคนพวกนั้นทำงานถ้าเขาพลาดขึ้นมามันหมายถึงอนาคตครอบครัวเขาเชียวนะแต่ถ้าเราจ่ายให้เขายังจุใจหรือสมน้ำสมเนื้อคุ้มค่าเสี่ยงแล้วก็เขาจะสามารถทำงานให้เราต่อไปอีกนานเท่านานซึ่งนั่นก็หมายถึงงานของสหายจะไม่ชะงักด้วยสหายอย่าลืมนะว่าคนมีความชำนาญงานด้านนี้หายากนะกว่าเราจะฝึกให้เขามีประสบการณ์ในการทำงานนะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เสียเวลายังพอทนแต่สินค้าถูกยึดไปนี่เสียหายมากนะ ตกลงเสี่ยจะขอเพิ่มอีกคันละเท่าไหร่ว่ามาเลยสหายพูดง่ายดีนะผมชอบความจริงผมก็เป็นคนพูดง่ายเหมือนกันเอาเป็นว่าจากเดิมคันละสามหมื่นผมขอเพิ่มเป็นคันละห้าหมื่นก็แล้วกันห้าหมื่นคราวนี้สามคันรวมเป็นแสนห้าชนเสียแต่ก็คุ้มไม่ใช่เหรอสหายสินค้าเพิ่มขึ้นเท่าตัวแต่ค่าจ้างเพิ่มไม่ถึงเท่าตัวผมคิดว่าราคาค่าเหนื่อยขนาดนี้สมควรแล้วกับค่าเสี่ยง ตกลง เสี่ยยังประกันความเสียหายของสินค้าอย่างเดิมหรือเปล่าแน่นอนสหายเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วนี่ที่ต้องประกันจนกว่าสินค้าจะถึงมือผู้รับถ้างั้นอีกสามวันเสี่ยส่งคนไปรับของจากโกดังของผมในอรัญญประเทศได้เลยจุดส่งของคนรับของทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ไหมสหายเหมือนเดิมและนี่คือเงินครึ่งหนึ่งของค่าเหนื่อยเสร็จแล้วค่อยมารับอีกครึ่งที่เหลือทุกอย่างกติกาเดิมเสี่ยพอใจไหมพอใจสหายเอาละเรื่องสินค้าจบแล้วคราวนี้ผมอยากว่าเรื่องของผมบ้างเสี่ยมีอะไร ผมต้องการสหายเวียดนามในเขมรจัดหาอาวุธสงครามให้สักจำนวนหนึ่งในราคาไม่อั้นไม่รู้สหายจะรับติดต่อให้ได้ไหมได้สิเสี่ยว่าเงื่อนไขมาเลยผมติดต่อให้ได้ทั้งนั้นผมต้องการ เอ็ม สิบหก ร้อยกระบอกกระสุนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น นัดลูก อาร์ พี จี ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลูกกระสุนคอหกสิบไม่ต่ำกว่าสองร้อยพร้อมดินส่งระเบิดสังหารแบบของจีนไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลูกเรื่องราคาผมอยากให้ทางสายเวียดนามว่ามาก่อนแล้วทางผมจะขอต่อรองทีหลังเสี่ยต้องการของเมื่อไหร่ภายในสองอาทิตย์เป็นอย่างช้าพอไหวไหมไหว ข้อนี้ผมขอรับรองกับเสี่ยได้เลยแล้วจุดรับส่งของล่ะเสี่ยพร้อมที่ไหนก็ที่เก่าที่เดิมที่ใช้นั่นแหละพร้อมกับจ่ายเงินสดในวันนั้นเลยตกลงเสี่ยถ้าทางผมขอเปลี่ยนจากเงินสดเป็นค่าเหนื่อยขนสินค้าแทนได้ไหมในอัตราเท่าๆกับครั้งนี้ก็ได้ผมยินดีถ้างั้นเสี่ยกับผมทำความตกลงกันเลยแล้วกันเออเสี่ยจะเอาอาวุธสงครามนี่ไปทำอะไรอันที่จริงผมก็ไม่ได้จะเอาไปทำอะไรหรอกสหายผมเป็นตัวกลางติดต่อให้กับชนกลุ่มน้อยในพม่าน่ะมันเป็นของขุนซ่ากับนายพลโบเมียไม่ใช่ของผมโดยตรงหรอกสหายก็ดีนึกว่าเสี่ยเอามาใช้งานเอาซะอีกไม่ใช่อะไรหรอกนะผมจะขอร่วมกิจกรรมด้วยนะคงไม่หรอกสหายผมเองไม่ต้องการให้พื้นที่นี้มีการสู้รบอย่างเอิกเกริกนักทำให้มันสงบสงบไว้จะได้ไม่มีเจ้าหน้าที่มาสนใจการค้าการขายของเราจึงจะสะดวกสหายว่าจริงไหมเล่าจริงจริงข้อนี้ผมเห็นด้วยกับเสี่ยถ้างั้นสหายอย่าลืมบอกสหายเวียดนามในเขมรด้วยละว่าพยายามละเว้นพื้นที่บริเวณนี้ไว้เพื่อที่เราจะได้ทำธุรกิจร่วมกันได้อย่างสะดวกยังไงเล่าตกลงเสี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเขาให้